สวัสดีอวชนคนเล่นเกมทุกคนทุกท่านนะครับและคุณผู้ชมผมจางรูกันเดิมคนดีนะฮะแล้วสิ่งที่คุณกำลังรับชมในตอนนี้ก็คือรวมบั็คฮา r o b e p 4เลนะครับผมเนื่องจากเสียงส่วนใหญ่เนี่ยขอมากันเยอะเยอะนะครับว่าพี่ทำบัตอฮาหน่อยได้ไหมผมก็โอเคจัดไปแล้ววันนี้เราจะรวมมาแบบอเอออันเด็ดเด็ดเลยอันไหนสวยสวยเท่เเราไหมเอาเราจะเอามาแต่อันหลุดหลุดท่าฮะก่อนดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้จางูนะครับผมได้ชอบตัวไหนตัว ตัวไหนฮาสุดเดี <cuz I ain> <laughs> ๋ยวคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมส่วนคนไหนที่เป็นเมนตัวนั้นตัวนี้ก็ทําใจนิดนึงเะจ๊าคอนค่างที่จะเออจะหลิดจากก้นผีจีนจะหลิดจากก้านผีจีนจะหลิดจากกานมาลอดเอ็งก้าวของเขาด้วยไอเนี่ย โอ้ยขาภาพไปข้างหน้าแล้วลูกแล้วทำไมมันดูตุบปูขึ้นจากว่าขาภาพไปด้านหน้แล้วจุดเกาะเอพิติกอิตตุปูคุณรู้จักไหมกับว่าตุบปูนะร้อนร้อนตอนเจอกอดเขาไอ้อันี้ปกติอยู่ไอ้เม็ดอันี้ปกติจะบิดไปไหนฮะลูกหนูก็บิดเกินดูตืดเลยโอ้โหบิดเกินลูก ส่วนสองโอเกลได้แคปเลยดีมันต้องคนดุคนดีฟอร์เรสติโน่ไม่ค่อยหาแต่ได้จริตหันดูโจดเลยมาทำบุญโชว์แม่คุณเธอได้อูโอ้โห้วเดี๋ยว เพนเหรอเอ้ยเพนกับมูลาดเอ้ยดิซิทัฟฟิวชั่นไอแต่มันโคตรเท่เลยนะมันเข้ากันแบบแปลกๆอ่ะไม่ได้เราต้องเอาอลุนหลุดเดี๋ยวเอาเท่ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่หาเบื้อไอว่าลำตีงแปลกๆเนะเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรยืดๆเอฟทิงลูกบอลลูกบอล หมอไหนมาลูกใครทำลูกแบบนี้โอ้ยท่อแม่คุณเจอได้ปุนอ้อยอ่ะซุนเฮ้ยเดี๋ยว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 เดีวเด๋ยเยวดีวโคตรเจ็ดโคตรโคตรเย็ <c oughs> ด,ย <c oughs> ดย <c oughs> ไม่ได้ <c oughs> ไม่ได้ บอดี้คิตตี้แต่หน้ามาเวลไม่ได้เสียงใครวะโอวีลาโอ้โหนี่ไงลังกาหลังโจวิทีมาหลอดมึงตายมึงตายมาหลอ,อ,ลลอดอน,อนุามานถวายแหวนเป็นปดอกหนึ่งกล้าหือมาหลอนตายแต่ไปยังไม่หา นีเอเดสาวแว่นกูเออนี่ละครหลังโชว์เวทีีแท eh <pense> ้เขาโอ้ยขึ้นไปหานุวันทวายโอ้เดี๋ยวเดดเดดเดี๋ยดเูกเดดเดดดเดดเดดเหลือเดดเทเดดเดเปดเดดเดดเดดเโคดเทเดดเดดเดดเด่เดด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 เไดเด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 เดาเดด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 เดเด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 เดดดดเดดเดดนดดดยเดบเดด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 ดเเเเเ ไม่น่าหาไม่น่าหาเอาดี <c oughs> ไม่หากา็ันแล้ว <c oughs> กระสืออาอกาศาไม่ทำไมโคลลอยอยู่แบบนั้นวนะอุต <c oughs> ส่าห์ไม่ได้คาดังกูยังผิดห,หวังเลยฮะบรอี่อย่างเนี้ย และสำหรับใครต้องการเติมเกมนะครับก็นี่เลยแพล่พอบนเคลมว่าเพลนะครับสุดหรูเลยอรอดใครครับเคลแค่ว่าเพลเดียวแล้วนะครับยังมีอะไรลิงลากับผู้เทอร์เมนปุ่ร้อยเปอร์เซ็นนะครับและอย่าลืมใส่โค้ดส่วนลดของผมเลยครับผมทุกการเติมหนึ่งร้อยบาทเนี่ยรับไปเลยหนึ่งร้อยเอาเคลมไปเลยหนึ่งร้อยบาทแล้วโค้ดโหนะครับเพลนี้โค้ดนะครับโค้ดแตงครับโค้ดซิงครับโอ้โหเพลแตงครับบุ้มจุ้มครับเติมเลยครับผมเติมยี่สิบสี่ชั่วโมงได้ครับคุณผู้ชมครับโอ้ยได้หมดต้องเรู้โอ พืนหัวใจเธอรากรรอเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยเดยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเีดียีดวยว่ดเดียวเดี๋ยวเดเดียเดีดี๋ี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยเดี๋ยวเดีเดยวเดเดียวเดี๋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 ยวเดี๋ยวเดี๋เดี๋ยวยด้ เหลืองแน่นอนโอ้โหไอ้ลี่ดูลุงโอ้ยเลือเปลี่ยนสกิลีโอ้ยฮึทำไมคอเอียงแบบนั้นอ่ะคอเอียงแรงๆเลยแบดเลยเดี๋ยวนะทุกอย่างมันก็ดูปกตินะยกเว้นคอเดี๋ยวหัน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 เออถ้าเป็นคอมันเอียงแบบนั้นเฮ้ยอันนี้แปลกทำไมคอเอียงเด้อจะ จะจะโยกย้ายซ้ายขวาอ้ยากสับให้มันโยกย้ายได้แล้วก็จะตัดต่อเวยแตกข้อมันเอียดแล้วนะไม่ค่อยหาแต่มันแปลกเดี๋ยวเจ๊ยุ้ยนี่เดี๋ยวเจ๊เจ๊มึงเจ๊ยุ้ยเนี่ยนะไอ้มึงใครเนี่ยเดี๋ยวเราพัดไปวางไว้อะไรตรงนั้นลูกเจ๊ยุ้ยกูโดนแล้วโว้ยเจ๊ยุ้ยกูโดนแล้ว

โอ้โหเหลืองได้ร้อนพิมพ์ได้ยังไงก็เหลืองสบับหัวใจแทบขาดเพราะเธอชวนเขามาทำบุญเธอแม่คุณเธอได้ฟุตสกูได้มาวันวาตกจังหวะพิมพ์วันที่เฟ้เลยยืดเลยวันนี้ยืดเรากจะสลกดับ เราเกิยเกือควาลักน้ำายแล้วไหมล่ะอะไรวะเนี่ยอะไรอ่ะโคตรแย่เลยไปหรือไม่สันเดี๋ยวโอ้ยปู่ด้วยอยู่ด้วยปู่ปู่โคน่ารักเลยเว้ยปู่โคน่ารักเลยเว้ยทำไมมันน่ารักอย่างนี้วะเนี่ย ไเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเออเน่ารักไม่ไหวเอเลนโด้ไอ้เต้าไอ้เต้าหนุ่มเท็ดีแตกสาวโอ้โหอยแอนแอนเจอแอนแล้วทำไมเป็นเอเลนโด้มันเข้าเข้าไม่รู้ทหนอเบอร์ รายการยอนกลมาไงจานยอนมาไงคุณผู้ชมจานยอนลำวยเหมือแล้วถ้าดูไม่เอาแล้วต้องการบัตดุดดุสองเด่นเด่นดิยาเฮ้ยไอ้ไงจานยอนบอกไม่เอาแลยถั่นคำปั้นนี่ระคุยกันดุดดุโคตรเท่เว้ยจานยอนโคตรเท่เลยอะจานจัดจดยดเดี๋ยวเดี๋ยวเดีเดี๋ยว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 เดียวเดี๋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 ยวเดี่ยวเดี๋ยวเดีเดี๋ยวเดเกเ หันหน้าครั้งหนึ่งพ่จารณ์สิ่งที่มันแย่คือมันนานมากกว่าจะได้แต่ละตัวชีวิตเดลกาเฮ้ยเดี๋ยววันเดี๋ยวแล้วมาอยู่ๆก็ยืดวัดเดี๋ยวเมื่อกี้ก็ปกตินี้นะอยู่ๆก็ยืด เดี๋ยวมันพังมาแล้วไอ้เกลมันพังมาแล้วครับคุณผู้ชมเฮ้ยเจ้ยุ้ยเจ๊โอออพัดไปวางไว้เลยตรงนั้นแหละเจ๊บิดเขื่นอายเดี๋ยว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 วัดด้เจ๊เจ๊ไปเคลือบทองตรงไหนมาดิเจ๊ มันเหลืองกลามเหลือเกินโอ้โหไปแล้วทั้งผมนักว่าม้วนเลยม้วนเลยลูกดีเยอะใช่มิเน่เขาเรียกว่าการล้างแค้นมันผ่กหมดแล้วครับผู้ชมเหนื่อยแล้ว,วอะอัดมาจะสองชั่วโมงแล้วอะขอปิดฉากตัวหนึ่งเท่ๆขอตัวหนึ่งเท่ๆปิดฉากมันอัดมาสองชั่วโมงแล้วพื้นที่มันจะไม่พอเอาอะขอปิดฉากฉากด้วยมวยไทยสักตัวขอร้อง

โอ้ยตายแล้วชากมันไม่น่าติดเหลืองหรอกเอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจให้จ่ากูน,นะครับผมซึ่งวันนี้เ <c oughs> จ็บคอมหมดแล้วทั้งัวรอนทั้งแบบถ้าอยากได้อะไรไคก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมช่วงนี้อากาศมันร้อนก็ดูแลตัวเองดีๆนะจ๊ะรักน้าเป็นห่วงทุกคนมากมายจ้ะเจ,ะจอกันคลิปหน้านะครับผมบายบายเซนซไม่เป็น